ลุยต่อกันครับคุณผู้ชม ก็จะเริ่ม ไต่เขาแล้ว นะครับ EP 5 มาดูอีหมูเราขึ้นเขาไหวไหมผมยังกดปุ่ม Overdrive ไว้อยู่นะครับเพราะว่า คือเหมือนตัดระบบการทำงานของ การทำงานที่ของเกียร์ที่แปรผันตามรอบเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ก็จะมีลิงนะครับระวังระวังนิดนึง ก็คือเลยปตท.มานะครับเลยปตท.บนเขาภูพานลงมาเนี่ย ก็จะมีแล้วนะครับทางก็จะมีคดเคี้ยวแบบนี้แหละ นะครับบางจุดก็อับสัญญาณ นะครับอันนี้ก็ใครจะติดต่อสื่อสารอะไรกันก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางสไลด์นะครับเขาจะเรียกว่าทางสไลด์นะ นี่นะครับ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง นะครับเป็นทางสไลด์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มันจะเป็นแบบว่าเอียงไปเอียงมานะครับก็ไม่ต้องใช้ความเร็วมากนะครับก็ค่อยๆไปตอนนี้ปลด overdrive แล้วครับ เนี่ยพอปลด overdrive ปุ๊บรอบจะตก นะครับเกียร์ก็จะต้องไล่ step ใหม่เลย แต่ถ้าเราใช้ overdrive ก็คือ เหมือนกับ ใช้เกียร์เดียวไปเลยนะครับใช้เกียร์เดียวไป จนมัน ถึงทางที่มันเป็นทางราบจริงๆวิ่งสบายๆนะครับ แต่ถ้าเรามองว่าถ้ารอบมันสูงจัดไปก็ปลด overdrive สักนิดนึง นะครับวิ่งธรรมดาดูสักหน่อยอะไรเงี้ย นะครับซึ่ง คันนี้ที่จริงแล้วมี ปุ่ม power นะครับก็คือเวลาเราขึ้นเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราสามารถกดปุ่ม power ได้เดี๋ยวผมลองกดใช้ ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของ ปุ่ม power เนี่ยจะช่วยในเรื่องของอัตราการจ่ายน้ำมันเข้าห้องเครื่อง นะครับ ที่ มากขึ้นนะครับเพื่อให้ เครื่องยนต์สามารถตอบสนองกับอัตราเร่งหรือความต้องการของเราในการที่จะ รีดพลังรีดแรงฉุดแรงดึงอะไรต่างๆในการที่จะเดินทางขึ้นเขา นะครับ เนี่ยรถใหญ่มาเงี้ยเราก็ เสียวเสียว <laughs> เสียวซะหน่อย ใช้ปุ่ม overdrive ร่วมด้วยครับแต่ก็ แต่มาจริงนะ ใช้ปุ่ม power นี่มาจริงนะครับคุณผู้ชม ปุ่ม power ช่วยได้จริง คือแบบ จากรถหนืดๆอย่างเงี้ยครับ โอ้โห สั่งได้เลยอะ สั่งได้ตามใจเลยอันนี้ก็จะเริ่ม ทางชัน นะครับ ซึ่งปุ่ม power ผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าหนึ่ง หลักๆเนี่ยเราวิ่งทาง ราบซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่ม power เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า ใช้มันดีไหมก็ดี แต่ว่า บางทีเราก็วิ่งแบบ economy ก็ได้ วิ่งแบบ eco นะครับ วิ่งแบบประหยัด นะครับ ซึ่งเรามองว่าในยุคก่อนก็ถือว่าดีนะ ก็คือสั่งได้จะวิ่งประหยัดจะวิ่งเปลือง นะครับ รถรุ่นใหม่ๆ ตอนนี้ก็ รู้สึกรุ่นหลังๆ จะไม่เห็นนะปุ่ม power นะครับ ก็จะเห็นในรถยุคเนี่ยยุค 2000 เนี่ยแหละ จะเห็นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ overdrive นะครับ เพราะส่วนใหญ่เกียร์ออโต้ในยุคปีที่มันไล่ๆกันเนี่ย รถปีที่ไล่ๆกันส่วนใหญ่ก็ ไม่น่าเกินกันนะครับ เรื่องของระบบเกียร์จะเป็น 4 speed 5 speed เนี่ยรุ่นหลังๆมาก็เป็น 7 speed ไปแล้ว นะครับ เออแต่โอเคมากเลยนะครับ มีปุ่ม power อยู่ที่รถเนี่ยนะครับ ขับง่ายขับสบาย แต่ก็อาจจะซดน้ำมันหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ดูน่าเกลียด เพราะว่าหนึ่งเราใช้ในระยะทางที่ มันจำเป็นจริงๆกับการที่ต้องใช้ปุ่มพวกนี้นะฮะ นี่ก็ทางคดเคี้ยวนะครับ ไม่ได้มี อะไรน่ากลัว ก็ไหลไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป ก็ขับรถพยายามประคองรถตัวเองให้อยู่ในเลนตัวเองนะครับ เพราะว่า บางที ก็เข้าใจแหละ บางทีมาเร็ว เอาไม่ทันนะครับ นะภาษาขับรถเราเนี่ยบอกว่าเอาไม่ทันเนี่ย บางทีก็ต้องกินเลนชาวบ้านหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าสไตล์ผมขับก็เราก็จะ เอาตัวเองเป็นหลักนะครับ <laughs> เอาตัวเองเป็นหลัก กล้องอาจจะเอียงบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เรื่องภาพนะครับ นะ มาภูพานนะครับ แนะนำนิดนึง เวลาเจอลิงนะครับ อย่าให้อาหารลิงนะครับ เพราะว่า ถ้าเราให้เขาก็จะติดเป็นนิสัย กลายเป็นว่าลิงไม่อยู่ในป่าละนะครับ ก็จะออกมาอยู่ตามข้างทาง กลายเป็นว่าเดี๋ยวหนึ่งอาจจะทำร้ายคนนะครับ เนี่ยข้างหน้าไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ ลิงนั่งเต็มเลยเนี่ยข้างทาง คือถ้าเราให้เขานะครับ เขาก็จะมารอ เพราะเขารู้ว่า รถผ่านมาเนี่ยต้องมีของกิน ทีนี้มันจะกลายเป็นว่า นักเลงนะ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งรถผลไม้ผ่านมา เรียบร้อยเลยครับ กลายเป็นว่าเสียหายนะบางคนรับจ้างเขาก็ต้องมา เสียเงินเสียทอง นะครับขาดทุนกันระยับอีกแล้วก็บางคนไปเที่ยวบางที ทำสวนทำอะไร เด็ดกล้วยเด็ดผลไม้ไปฝากญาติพี่น้องเอาไว้หลังรถนะครับเรียบร้อยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ป่าเราก็ต้องพยายามฝึกให้เขาอยู่ในป่านะครับซึ่ง ก็อนุมานกันไว้ว่า ให้คิดซะไว้ว่ามีเจ้าหน้าที่ของอุทยานหรือหน่วยงานดูแลอยู่นะครับ อ้าวเข้าเขตอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ สำหรับภูพานเนาะ พูดกันตรงๆนะครับเพราะว่ามันก็ เป็นทางชันๆนะครับเป็นเส้นทางผ่านเขาซึ่ง อย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย นะครับแต่ว่า ก็ถ้าสำหรับมือใหม่ก็อาจจะแบบ วิวๆสักหน่อยนะครับ แต่ก็ลองเอาเทคนิคนี้ ไปใช้ดูก็แล้วกันใช้คำนี้นะฮะไปใช้ดูนะครับผมคิดว่าก็น่าจะ work นะครับสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลย นะครับในการติดตามรับฟังนะครับขับไปบ่นไป เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ต้องกินเลนนิดนึง <laughs> กินเลนชาวบ้านนิดนึงเพราะว่ามันเอาไม่ทันนะครับ บางทีเราลง อันนี้ก็เป็นขาลงแล้วนะ ลงเนี่ยเลนเดียวนะครับขึ้น2เลน ก็ไหลไปเรื่อยๆครับไม่ต้องส่งคันเร่งส่งอะไรนะครับตอนนี้ผมปลดปุ่ม power ละ ก็ใช้แบบ eco ไป นะครับยังอยู่บนเขาอยู่เลยนะ พอดีแอบมองไปทางขวา ไอเราก็นึกว่าจะลงละ ก็ให้ดูบรรยากาศบนเขาแล้วกันครับผมมุมกล้องมุมนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้มีอุปกรณ์เสริมที่มัน โอเคกว่านี้ก็ จะ ตั้งกล้องใหม่ครับนะชมกันยาวๆเมาส์กันยาวๆคุยกันยาวๆนะครับคุยกันให้เบื่อกันไปเลย <laughs> อ่ะ นะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับกับทุกท่านนะครับที่ ต้องทำงานต้องทำมาหากินนะครับขอให้มีความสุข กันทุกท่านนะครับ ก็ไหลกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะเป็นทางสไลด์นะ ก็จะเรียกทางสไลด์นะครับ โค้งแบบยกเสร็จลง เอียงไปเอียงมานะครับเขาเรียกทางสไลด์ ถึงโค้งก็ แตะเบรกช่วยสักหน่อยนึง นะครับ เจอศาลพระภูมิ ตรงต้นไม้ ก็ทักทายท่านหน่อยครับ โอ้ฟ้าสว่างนะมาฝั่งกาฬสินธุ์นี่ เรียบร้อยเนี่ยนะครับเนินเนี้ยเนี่ยโค้งตรงนี้แหละที่ <coughs> หลายๆคนจะกลัวเพราะว่า มันหักแล้วมันขึ้นเลยนะครับก็คือแบบ หักซ้ายอ่ะหักซ้ายปั๊บ แล้วขึ้นต่อเลยบางคนจะเสียจังหวะตรงนี้แหละ นะครับก็เลยทำให้มือใหม่ ที่ใช้เกียร์กระปุกเนี่ยอาจ จะกลัวๆหน่อยนะครับแต่อย่างผม โอเคนะครับคือเราก็เติบโตมาจากรถเกียร์กระปุกนะครับเป็นรถ เก่าๆเลยคันแรกของบ้านเลย Toyota Mighty X นะครับ ก็ โดนพ่อบังคับเหมือนกัน ใช้คำนี้เพราะตอนนั้นเป็นคนกลัวภูเขามากเลย ไม่กล้าขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพ่อก็สอนนะครับอ่ะตรงแบบก็บอกขึ้นมาอย่างนี้รอบเครื่องประมาณนี้ต้องรีบต่อเกียร์ต้องรีบเอาลงต้องอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เริ่มลงแล้วอาจจะเร็วนิดนึงนะ เพราะรถมันไหลลงนะครับผมใช้เกียร์ปกติไม่ได้ถอย มาเป็น D2 อะไรเงี้ยนะครับ พอเราก็มองว่าความเร็วมันอยู่ประมาณทักเนี่ย40-50ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่เราเอาอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมป้ายเตือนจะเป็น40แต่ความเร็วผมไม่ได้แตะคันเร่งนะครับรถไหลลงเนี่ย ก็ประมาณ50-60 <coughs> นะครับถึงโค้งเราก็ เบรกช่วยหน่อย นะครับ เพราะกันมันไปกินเลนชาวบ้านเขาเนาะ เดี๋ยวตัด EP นี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวต่อ EP 6 กับการ ลงเขาภูพานนะฮะ